วันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศนะคะ ที่คริสตคุณานุกูลในวันเลวีนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะในวันเลวีและพี่น้องที่ จุดประกาศภูเขาศิโยนนะคะบ้านรักไทยก็ได้นำ ทุเรียนมาจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีเงาะด้วยนะคะตอนตอนนี้รู้สึกเงาะหมดไปแล้วค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะในงาน ที่ตอนนี้กำลังพักรับประทานอาหารกันนะคะกลางวันนะคะค่ะ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากมายค่ะ อันนี้ก็เป็นท่าน ถึงโต๊ะ ท่าน อาจารย์นะคะ รับใช้ ท่านเลวีทุกท่านนะคะ